สวัสดีครับช่างเปรมจากร้าน Smile IT Service นะครับผมวันนี้นะครับผมมีเครื่องนะครับ macbook Pro นะครับเป็น โมเดลเครื่องนะครับ เอ หนึ่งสามเก้าแปด นะครับตัวนี้เป็นเครื่อง สิบห้า นิ้วนะครับผม ตัวนี้นะครับลูกค้านำส่งเข้ามาในการเครื่องนะครับ เปิดติดนะครับเปิดได้แต่ว่า บูท เอ่อไม่เจอ OS นะครับผมอาจจะขึ้นเป็นรูปโฟลเดอร์บ้างแล้วก็ขึ้นเป็นรูป กากบาทบ้างนะครับหรือเราเสียบแฟลชไดรฟ์เนี่ยพยายามจะลง OS มันก็ ไม่ได้นะครับพอเรากดบูตเข้าแฟลชไดรฟ์ปุ๊บเครื่องก็ตัดดับทันทีเลยนะครับผม ก็อาการนี้นะครับเกี่ยวกับการไม่เจอฮาร์ดดิสก์อะไรอย่างเงี้ยส่วนมากครับจะเกี่ยวกับนี่ครับเป็นตัวตัวนี้ครับ ยู ห้าพัน นะครับตัวนี้จะเป็น เอส เอ็ม ซี นะครับ เอส เอ็ม ซี ทำหน้าที่คล้ายๆ อี ซี ของตัว notebook นะครับผม ก็จะมีเป็นตัวที่รับคำสั่งค่อนข้างเยอะเลยนะครับ อ่า ก็จะ ค่อนข้างเยอะเลย หลายคำสั่งมากๆนะครับตัวนี้เวลารวนก็บางทีอาจจะเกิดจากตัวนี้ได้นะครับผม คือจะมีทั้ง พี พี bus นะครับหรือจะไป ซี ที ที่ ซี พี ยู นะครับผมเป็น พัดลมนะครับบางทีพัดลมดังก็ ไปที่ เอ็ม ซี เอส เอ็ม ซี ได้เหมือนกันนะครับผมเนี่ยนะครับจะมี พี พี สาม วี สี่ สอง จี ดี Hot นะครับ มี ดี ซี in VSense นะครับอาจจะเป็นตัวเช็คกระแสอะไรอย่างเงี้ยครับคือ ค่อนข้างเยอะมากเลยหรือจะเป็น backlight backlight ก็เป็นไปได้นะครับผมสำหรับตัวนี้ เอส เอ็ม ซี นะครับผม ก็ตัวนี้ เครื่องนี้นะครับสำหรับเครื่องนี้มีปัญหาที่ เอ เอ็ม ซี นะครับส่งคำสั่งผิดพลาดนะครับผมมีคำสั่งบางชุดไม่ออกนะครับ ก็ได้ทำการเปลี่ยนตัวนี้ไปนะครับแล้วก็ดูเช็คอุปกรณ์ส่วนอื่นๆดูว่ามีตัวไหนเสียหายเพิ่มเติมไหมนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะลองเปิดเครื่อง test กันดูนะครับว่าเครื่องนี้จะ เปิดเครื่องเข้าได้ไหมอ่ะเดี๋ยวผมลอง shutdown shutdown แล้วเดี๋ยวกดเปิดขึ้นมาใหม่ด้วยนะครับ อ่าก็เปิดนะครับ อ่าเครื่องเปิดขึ้นมาแล้วนะครับ อ่าตอนนี้ก็เข้าหน้า user ได้แล้วนะครับผม ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับช่างเปรมขอจบคลิปสั้นๆได้เพียงเท่านี้นะครับผมก็ อาการนี้นะครับเป็นที่ เอส เอ็ม ซี นะครับผมแต่ว่าบางทีก็ลองเช็คดูอุปกรณ์อื่นๆก่อนนะครับก่อนที่จะไปถึง เอส เอ็ม ซี นะครับเพื่อจะได้ ไม่เสียเวลานะครับผมก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่มีเครื่องนะครับผม เปิดไม่ติดนะครับเอ่อไม่เจอฮาร์ดดิสก์หรือว่าเครื่องช้าพัดลมดังนะครับผมลองส่งมาทางร้าน Smile IT Service ตรวจเช็ค หรือให้จัดการเสนอราคาก่อนซ่อมให้ก็ได้นะครับผมก็ขอฝากร้านนิดนึงครับร้านมีทั้งหกสาขานะครับผมมีที่ Terminal Asok อยู่ในมอลาดพร้าวเดอะมอลล์บางกะปิเดอะมอลล์บางแคแล้วก็ที่ Mega Bangna แล้วก็สำนักงานใหญ่นะครับ ช่องทางการติดต่อสามารถดูที่เว็บไซต์ได้เลยสำหรับวันนี้ช่างเปรมขอตัวลาไปก่อนครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ